สวัสดีครับพบกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมก็ สำหรับช่องศรีชมพูนะครับตอนนี้ก็คือ อาจจะห่างในการลงนะ <laughs> ลงไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าก็พยายามจะเก็งให้นะที่แม่นๆนะครับตอนนี้ก็ คือคิดว่าน่าจะลงพวกลาว พวกฮานอยไปด้วยเลยนะครับเพื่อจะได้ เป็นแนวทางเป็นทางเลือกนะครับทางเลือกนะมันจะไม่ต้องรอนะครับผมอ่ะ โอเคเดี๋ยววันนี้คือแอดมินพยายามกรองไปแล้วนะครับว่าโพลไหนที่มันแม่นๆบ้างนะครับของทั้งลาวทั้งฮานอยนะครับคือณตอนนี้4 โมง 4 โมงนิดๆนะครับ4 โมงนิดๆก็คือตอนนี้มันออกมาแต่ฮานอยอยู่นะครับก็คือออกมาแต่ฮานอยอยู่ในบางอันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวแอดมินจะรีบลงให้นะครับ ตัวลาวของเจ้ฟองเบียร์กับแม่น้ำหนึ่งเนี่ยยังนะครับซึ่งก็เป็นอันดับต้นๆนะอันดับต้นๆเหมือนกับก็มันจะมีแอดทิปเนาะแอดทิปที่แม่นๆนะครับฮานอยลาวแล้วก็แม่น้ำหนึ่งเจ้ฟองเบียร์ประมาณนี้นะที่จะดังเกี่ยวกับพวกฮานอยลาวทั้งหลายนะครับผม ตอนหลังก็จะมีของปิงได้ปิงปองครับน้องสมายนะครับเข้ามาเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็เลยอันไหนดังๆเดี๋ยวมารวมกรุ๊ปไว้เลยดีกว่าแล้วเราก็ เป็นจะพยายามลงให้ทุกวันนะครับเราที่จะกรุ๊ปไว้ให้นะครับเดี๋ยวแต่ว่าของเราเนี่ยเดี๋ยวเอาลงอีกรอบนึงนะครับลงอันต่อไปเพราะมันยังไม่ออกนะเขายังไม่ให้นะ <laughs> ก็อ่ะมาดูกันดีกว่าเรารีบมาดูกันก่อนแล้วกันเดี๋ยวนี้จะรีบลงให้นะครับแอดทิปนะครับแอดทิปของฮานอยนะครับที่ออกมาฮานอยตอนนี้แอดทิปมี56 58นะครับ61นะครับตัวเน้นนะแล้วก็ตัวที่ติดกันไว้ก็คือ63 25นะครับ27นะครับ กันนะครับ74 76นะครับฮานอยภาพรวมมีคิดว่าตัวเน้นนี่น่าสนใจนะ56 58 61นี่น่ากันไว้เหมือนกันเพราะว่าของแอดทิปเนี่ยเข้าบ่อย แต่ว่าเข้าบ่อยมากๆเข้าอยู่เรื่อยๆอ่ะ น่าจะเข้าสักหน่อยหนึ่งแหละโดยเฉพาะหน่อยปกตินะครับผมอ่ะแล้วมาดูของแอดทิปให้หมดก่อนละกันลาวนะครับลาวคือเป็นโพลที่ออกมาแล้วนะครับของลาวของปกติแอดทิปจะให้ค่อนข้างเร็วนะครับผมลาวเนี่ยก็มี54นะครับ54 56แล้วก็24นะเลขสวยเหมือนกันเลขสวยเหมือนกันเลขที่ออกบ่อยๆเหมือนกันนะครับติดไว้คือ31 22แล้วก็33แล้วนี่คือเบิ้ลเหมือนกันนะนี่4466นะครับลาว ก็เน้นลาวพัฒนาเนาะลาวพัฒนานะครับผมแต่ว่าน่าสนใจนะเลขมีเลขสวยๆทางนั้นอะที่ออกบ่อยๆทางนั้นเลยนะครับนี่ก็คือ ภาพรวมของแอดทิปที่เป็นฮานอยกับลาวนะครับก๊อปหน้าจอไว้แล้วก็เลือกดูทิ้งได้เลยนะครับก๊อป หน้าจอไว้แล้วก็เลือกดูเลขได้นะจะได้ดูง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็คือ2อันเนาะ อันต่อมาของฮานอยดูของแม่น้ำหนึ่งก่อนแม่น้ำหนึ่งนะครับแม่น้ำหนึ่งก็คือฮานอยวันนี้ของแม่น้ำหนึ่งนะครับก็มี97 98นะครับแล้วก็78นะครับ7 ก็78อันนี้ก็คือเน้น3ตัวนะครับ978เผลอๆบางวันก็เข้า3ตัวเหมือนกันนะแล้วก็เลขเนี้ยก็คือเลขออกหวยรัฐบาลเนาะ <laughs> ในงวดก่อนนะก็คือ 789อ่ะเนาะ798 789ประมาณเนี้ยก็เลขสวยนะเป็นไปได้นะที่มาออกฮานอยวันนี้อีกนะเป็นไปได้เหมือนกันนะมันชอบออกซ้ำๆไปบนไปบนมาเลขเดิมๆนะครับนี่97 98 78นะครับ978นี่ก็คือฮานอยรวมนะครับของ แม่น้ำหนึ่งนะครับผมจากเพจนะครับพิรดานะครับผมบุญนี้บารมีปู่โอเคนะครับอันนี้ก็คือของแม่น้ำหนึ่ง ดูให้ครบเราต้องดูให้ครบนะครับ เอาเจ้าดังๆอันนี้ว่าน่าจะเจ้าดังดังสุดแล้วอ่ะในเนี้ยก็จะมีประมาณนี้แหละ เลขปิงปองของน้องสมายนะครับก็มีลาวมีฮานอยลาวนะครับจะลองดูนิดนึง โดยที่ตัวเลขนะตัวเลขจะเป็น704แล้วก็2นะครับ7042นะครับนี่ก็คือ ภาพรวมนะครับ7042เลขชนไหมชนไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราดูภาพชนก่อน มันก็จะเป็น24นะ24ก็จะมีอยู่บางตัวอยู่ของ24เนี่ยเป็นลาวนะของน้องสมายเนี่ยจะเป็นทั้งลาวทั้งฮานอยนะครับผมแม่นเหมือนกันนะแม่นเหมือนกันนะบางครั้งเข้า3ตัวเหมือนกันนะเป็นจับเป็น3ตัวได้เหมือนกันนะเลขปิงปองนะครับ7042นะ7042นะครับเราลองจับวนกันดูอีกทีนึงนะครับผม ก็จะมีลาวจนแอคทีฟก็จะเป็น24อ่ะ24ที่เราดูเมื่อกี้มี24อยู่นะครับที่ผมเช็คไว้ละ2442เนี่ยน่าสนใจละเพราะเราเนี่ยชนกันกับของสมายด้วยนะ อันต่อมานะครับมาดูของเจ้ฟองเบียร์เจ้ฟองเบียร์ฮานอยปกติพิเศษ VIP วันที่28พฤศจิกายน65นะครับเน้น4นะครับโอ้42อีกแล้ว ว่าชนนะ42นี่แต่ว่าน่าจัดเลยนะน่าจัดเลย ชนกันหลายอันละ42นี่ชนกันหลายอันละ46 45 42นะครับ48 7 4 8นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับของดูนี่ภาพรวมทั้งหมดนะของ โพยหลักๆตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยว ของลาวเดี๋ยวมันมีออกมาปั๊บเดี๋ยวมันรีบลงให้เราจึงเหลือลาวของแอดทิป ไม่ใช่อาจารย์ทิประดับตัวเดียว ลาวของเจ้ฟองเบียร์แล้วก็ลาวของแม่น้ำหนึ่งนะครับ2อันนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นแนวทางสำหรับวันนี้นะครับ28พฤศจิกายน65นะครับเดี๋ยวมิงพยายามมาลงให้ทุกวันนะครับไม่ติดอะไรนะครับทั้งแบบฮานอยทั้ง ลาวนะครับผมช่วงนี้ก็น่าจะลงได้ละช่วงก่อนๆเอายุ่งติดภารกิจนู่นนี่นั่นงานนี่นั่นเยอะมากมายนะครับตอนนี้ก็เลยแบบพอว่างเรามาคุยกันสนุกๆแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นแบบสนุกๆแล้วกันอันนี้ก็คือแบบเป็นแนวทางในการเลือกเฉยๆนะครับผมก็เลือกตัวไหนก็ พิจารณาดูได้ทีนึงนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมีคิดว่าตัวชนเนี่ยน่าสนใจตัวชนน่าสนใจอย่าง เนี่ยภาพรวมทั้งหมดนะ2 4เนี่ยน่าสนใจนะเพราะมันชนกัน3อันเนี่ยเวลาชน3อันเนี่ยน่าสนใจเลย นะ จะเป็นลาวหรือว่าเป็น ฮานอยก็ตามนะ24เนี่ยน่าสนใจนะตัวที่ชนนะตัวนี้ ตัวอื่นนี่ยังไม่ค่อยชนเนาะยังไม่ค่อยชนนะตัวอื่นยังไม่ค่อยชนนะ เน้น4จะเน้นไปทางคนละตัวเลยอ่ะ ภาพรวมเน้นคนละตัวเลยแต่ว่ามี24 42เนี่ยที่เข้ากันหลายๆอันหลายๆเจ้า โอเคนะครับผมไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าเกิดใครชอบอยากให้ลงทุกวันนะครับก็ติดตามกันเยอะๆนะครับดูกันเยอะๆนะครับมีได้แบบดูว่ามีคนชอบละที่เราลง ฮานอยหรือว่า ลาวนะครับก็จะมาลงให้ทุกวันนะว่าดูเป็นภาพรวมแล้วกันดูแบบสนุกๆก็ได้นะครับว่าเฮ้ยมันจะออกตรงหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ต้องแบบไปจัดอะไรก็ได้นะครับดูแบบ เจ้าไหนแม่นอะไรเงี้ยทำสถิติไว้อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวมีจะพยายามทำสถิติไว้ว่า ในเจ้าที่ลงเนี่ยอันไหนที่มันเข้าบ้างนะทั้งหวยรัฐบาลแล้วก็ หวยฮานอย แล้วก็ลาวเลยนะดูว่าเฮ้ยเจ้าไหนมันเข้าบ้างจะมาดูสถิติกันเดี๋ยวเรา ไปนั่งพิมพ์ดูว่าเฮ้ยโพยหลักๆที่ลงในช่องเนี่ยอันไหนล่ะที่มันเข้าบ่อยๆเข้าแบบโป๊ะปะโป๊ะปะบ้าง เดี๋ยวเราจะได้มาดูวิเคราะห์กันแบบจริงจังนิดนึงจริงจังนิดนึงนะ <laughs> ช่วงนี้เรามีเวลาแล้วเดี๋ยวจะมาทำให้นะครับแต่สมัยก่อนก็ทำนะสมัยก่อนนั่งแบบตัวตรงสมุดว่าโอ้โหแบบ พอโพยไหนแบบโป๊ะปะโป๊ะปะอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้ก็จะ ดูก่อนว่าจะสวดลงสมุดหรือว่าจะลงเป็นไฟล์ ทีหนึ่งลงสมุดก็ง่ายดีนะสมุดก็ง่ายดีนะว่าแบบเฮ้ยช่องนี้ถูกอันนี้นะตัวนี้นะอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติกันนะว่าอันไหนถูกบ้างนะครับอันนี้ก็คือเริ่มเก็บวันนี้แล้วกันถือว่าเริ่มเก็บแต่วันนี้เป็นวันแรกแล้วกันนะเดี๋ยวหวยรัฐบาลเริ่มเก็บงวดนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ไล่ไปหน้าๆเรื่อยๆมาช่วยกันดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวรัฐบาลที่ออกมาเดี๋ยวมินมา เรามาดูในคลิปต่อไปแล้วกันเดี๋ยวพอเสร็จรัฐบาลฮานอยเอ้ยใช่ฮานอยแล้วก็ลาวเดี๋ยวมินจะทำของรัฐบาลต่อนะรัฐบาลต่อว่าโพลไหนที่น่าสนใจบ้างที่ยังไม่ลงบ้างนี่ก็น่าจะมีเวลาแหละเลขอั้นรัฐบาลเนี่ยตอนนี้มีเป็น59เนาะมี5995นะที่อั้นแต่ว่าแต่ละที่ มันแต่ละแผงอะ <laughs> ราคาไม่เท่ากัน <laughs> ราคาคละไม่เท่ากันนะแต่ว่า5995เลขอั้นมันแต่งวดก่อนแล้วป่ะนะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วตอนนี้ที่มีเห็นจริงอันนี้ก็มี749 749แต่ว่าพวก เลขส่วนใหญ่จะให้7557กันเยอะนะแต่ว่า757เนี่ยยังไม่อั้นนะถ้าเกิดใครชอบนะน่าสนใจ757น่าสนใจอันนี้คือรัฐบาลเดี๋ยวเราไปเมาส์กันในรัฐบาลต่อ <laughs> เดี๋ยวนี้จะยาวแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีจะลงรีบลงให้ของฮานอยให้ก่อนฮานอยลาวให้ก่อนตัวนี้แต่ว่าเจ๊แม่น้ำหนึ่งเจ้ฟองเบียร์เดี๋ยวตามลงต่อนะครับเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับผม